ขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วข <ata> บวนที่167ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตน์ปลายทางสถานีกานตาขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บ <rebbe> ริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาร รับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีชะอำเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในานามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านท,ที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทาง,งสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและปนหปลอดภัยอี่ส ว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ หายได้รถนอนเดวูได้ไหมครับ